วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ทางคริสตจักรแสงสว่างใหม่ได้ให้เกียรติกับข้าพเจ้าเป็นผู้แบ่งปันพระวจนะของพระเจ้าในเช้าวันนี้ หากผมจะถามทุกท่านในที่นี้ว่า จะขอให้ทุกท่านได้เปรียบชีวิตของท่านเป็นเหมือนสิ่งหนึ่ง ท่านจะเปรียบชีวิตของท่านว่าเป็นเหมือนสิ่งใด ท่านจะเปรียบชีวิตของท่านเป็นเหมือนสิ่งใดครับ สำหรับผม ผมมักจะเปรียบเทียบชีวิตตนเองเป็นเหมือนหิ่งห้อย ที่ถึงแม้จะตัวน้อยนิด แต่ก็เปล่งแสงสว่างสุดใสในยามค่ำคืน และหากจะเปรียบชีวิตของเราแต่ละคนเป็นเหมือนหิ่งห้อย และหากหิ่งห้อยแต่ละตัวมารวมตัวกัน ก็จะสามารถทำให้ป่าทั้งป่าสว่างไสวได้ และถึงแม้ว่าชีวิตของหิ่งห้อยจะมีชีวิตที่แสนสั้น โดยช่วงชีวิตของหิ่งห้อย โดยทั่วไปมีระยะเวลาประมาณ สามถึงสิบสอง เดือน มีวงจรชีวิตอยู่ สี่ ระยะ ได้แก่ระยะไข่ ระยะตัวอ่อน ระยะดักแด้ และระยะตัวเต็มวัย ซึ่งระยะตัวเต็มวัยนี้ โดยทั่วไปจะอยู่ได้เพียงประมาณ หนึ่ง เดือนเท่านั้น ในช่วงชีวิตที่หิ่งห้อยเป็นตัวเต็มวัยนี้จะผสมพันธุ์และวางไข่ แต่ถึงแม้ว่าระยะตัวเต็มวัยจะเป็นระยะที่แสนสั้น แต่เมื่อถึงกำหนดที่หิ่งห้อยกลายเป็นตัวเต็มวัย มันก็จะแสนสวยงามเมื่อถึงเวลาของมันใช่ไหมครับ ชีวิตของเราแต่ละคนก็เช่นเดียวกัน เราแต่ละคนต่างมีเวลาและฤดูกาลที่เกิดดอกออกผลที่สวยสดและงดงาม จากพระวจนะของพระเจ้าที่เราได้ฟังไปจากสดุดีบทที่หนึ่งข้อที่สาม แต่ผมจะอ่านทั้งข้อที่หนึ่งถึงสามที่ว่าความสุขเป็นของบุคคลผู้ไม่ดำเนินตามคำแนะนำของคนอธรรม หรือยืนอยู่ในทางของคนบาป หรือนั่งอยู่ในที่นั่งของคนที่ชอบเยาะเย้ย แต่ความปีติยินดีของผู้นั้นอยู่ในพระธรรมของพระเจ้า เขาภาวนาพระธรรมของพระองค์ทั้งกลางวันและกลางคืน เขาเป็นเช่นต้นไม้ที่ปลูกไว้ริมทางน้ำ ซึ่งเกิดผลตามฤดูกาล และใบก็ไม่เหี่ยวแห้ง การทุกอย่างซึ่งเขากระทำก็จำเริญขึ้น ผมตั้งหัวข้อคำเทศนาในวันนี้ว่าชีวิตที่เกิดผล สดุดีบทที่หนึ่งเริ่มต้นด้วยเรื่องของคนชอบธรรมและคนอธรรม และเริ่มต้นด้วยความว่าความสุขเป็นของบุคคลผู้ไม่ดำเนินตามคำแนะนำของคนอธรรม หรือยืนอยู่ในทางของคนบาป หรือนั่งอยู่ในที่นั่งของคนชอบเยาะเย้ย ผมแบ่งบทของคำเทศนาในวันนี้ออกเป็นสองตอน ตอนแรกมาจากสดุดีบทที่หนึ่งข้อที่หนึ่งที่กล่าวว่าความสุขเป็นของบุคคลผู้ไม่ดำเนินตามคำแนะนำของคนอธรรม หรือยืนอยู่ในทางของคนบาป หรือนั่งอยู่ในที่นั่งของคนที่ชอบเยาะเย้ย ผมเชื่อว่าทุกคนที่อยู่ในที่นี่มีความสุขใช่ไหมครับ ผมเห็นแต่ละคนหน้าตาเปล่งปลั่งเมื่อกี้นะครับ ร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้า ได้เต้นถวายเพลงสรรเสริญพระเจ้า เห็นใบหน้าเปล่งปลั่ง และไม่ใช่ทุกคริสตจักรที่จะมีรอยยิ้มอยู่บนใบหน้าแบบนี้ในทุกๆของการนมัสการ หากท่านไม่ดำเนินตามคำแนะนำของคนอธรรม หรือยืนอยู่ในทางของคนบาป หรือนั่งอยู่ในที่นั่งของคนที่ชอบเยาะเย้ย ชีวิตของเราก็เป็นชีวิตที่มีความสุขได้แล้ว เพราะท่านสามารถเดินไปไหนมาไหนได้อย่างสง่างาม ท่านปั้นข้าวเหนียว กินข้าวเหนียวกับไข่เจียวร้อนๆ ตำแคบหมูใส่น้ำปลา มีน้ำพริกแดง มีผักลวก หรือมีผักสด พูดคุยกับสามี ภรรยา พ่อแม่ลูก มีรอยยิ้ม มีเสียงหัวเราะ อาหารที่ดูแสนจะธรรมดาธรรมดากลับกลายเป็นอาหารที่เป็นอาหารมื้อพิเศษที่แสนจะอร่อยได้ และไม่ใช่ว่าใครๆก็จะสามารถมีช่วงเวลาที่พิเศษกับอาหารที่ดูเหมือนจะธรรมดาแต่แสนอร่อยแบบนี้ได้ ผมเคยเดินทางไปต่างประเทศกับคณะคณะหนึ่ง กินอาหารต่างประเทศไปหลายๆมื้อ มีอยู่ครั้งหนึ่งจะพาคณะเดินทางไปกินแฮมเบอร์เกอร์ ในประเทศนั้นจะมีเมืองเมืองหนึ่งที่คิวจะยาวมากทุกวันทุกวัน ถ้าไปประเทศนี้และไปเมืองนี้ต้องกินแฮมเบอร์เกอร์ร้านนี้ แต่เกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับ หลังจากที่เราเดินทางหลายวันกินอาหารตะวันตกอยู่หลายวัน หลังจากลงรถเพื่อจะกินแฮมเบอร์เกอร์ กลับกลายเป็นว่าทุกคนขอเดินหาร้านอาหารไทย และอาหารจานที่อร่อยที่สุด อร่อยสุดๆของวันนั้นก็คือไข่เจียว อาหารอาจจะไม่จำเป็นต้องพิเศษหรือหรูหรา แต่ความสุขที่ได้รับประทานอาหารที่แสนจะธรรมดากับคนที่พิเศษ หรือในเวลาที่พิเศษ หรือเพราะชีวิตของเราไม่ดำเนินตามคำแนะนำของคนอธรรม หรือ ยืนอยู่ในทางของคนบาป หรือนั่งอยู่ในที่นั่งของคนที่ชอบเยาะเย้ย ชีวิตของเราก็เป็นชีวิตที่มีความสุขที่สุดในโลกแล้ว ใช่ไหมครับ พี่น้องทุกๆคน เพราะว่าอะไรครับ เราไปไหนมาไหน เราก็สง่าผ่าเผย ยืนอยู่ที่ไหน เราก็มีความภาคภูมิใจ จะอยู่ที่ไหน เราก็หน้าตาเปล่งปลั่ง เพราะไม่มีใครตำหนิเราได้ เราเดินอยู่ เรายืนอยู่ เดินอยู่ในความชอบธรรมของพระเจ้า ท่านยืมเงิน ท่านคืนเงินตามกำหนด ใช่ไหมครับ ท่านไม่เอารัดเอาเปรียบใคร ไม่ขโมยของใคร ไม่โกงใคร ไม่เป็นมือที่สามของใคร ไม่ว่าร้ายใคร และอื่นๆ ท่านอยู่ที่ไหน ท่านก็มีความสุข นั่งในโบสถ์วันนี้ก็มีความสุข กินข้าวแกงข้างทางก็มีความสุข กินก๋วยเตี๋ยวสามบาทหลังโรงเรียนปริ้นก็มีความสุขได้ และวันนี้ท่านขอบพระคุณพระเจ้า ท่านนำของที่ดีที่สุดมาถวายพระเจ้า พระเจ้าทอดพระเนตรที่ไหนครับ ในมาระโกบทที่ สิบสอง ข้อที่ สี่สิบเอ็ด ถึง สี่สิบสี่ กล่าวว่า พระเยซูได้เสด็จประทับตรงหน้าตู้เก็บเงินถวาย ทรงสังเกตประชาชนเอาเงินมาใส่ไว้ในตู้นั้น และคนมั่งมีหลายคนเอาเงินมากมาใส่ในที่นั้น มีหญิงม่ายคนหนึ่งเป็นคนจนเอาเหรียญทองแดงสองอัน มีค่าประมาณสลึงหนึ่งมาใส่ไว้ พระองค์จึงทรงเรียกเหล่าสาวกมาตรัสแก่เขาว่า เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่า หญิงม่ายคนจนคนนี้ใส่เงินในตู้เก็บเงินถวายมากกว่าคนทั้งปวงที่ใส่ไว้นั้น เพราะว่าคนทั้งปวงได้เอาเงินเหลือใช้ของเขามาใส่ไว้ แต่หญิงคนนี้ขัดสนที่สุดยังได้เอาเงินที่มีอยู่สำหรับเลี้ยงชีวิตของตนมาใส่จนหมด พระเจ้าดูเราที่ไหนครับ พระเจ้าดูเราที่จิตใจ เงิน หนึ่งพัน ล้าน สองพัน ล้าน หากเป็นเงินที่ไม่ได้มาโดยสุจริต พระเจ้าก็ไม่ทรงพอพระทัย แต่จากจิตใจที่ไม่ดำเนินตามคำแนะนำของคนอธรรม หรือยืนอยู่ในทางของคนบาป หรือนั่งอยู่ในที่นั่งของคนที่ชอบเยาะเย้ย ของถวายของท่านที่ถวายต่อพระเจ้า พระเจ้าทรงรับไว้ด้วยความปีติยินดียิ่งนัก พระองค์ทรงรับไว้ด้วยความพอพระทัย ผมเชื่อว่าทุกท่านที่นั่งอยู่ที่นี่มีความสุข เราเป็นแม่บ้าน เรามีความสุขในการทำงานบ้าน เราเป็นศิษยาภิบาล เรามีความสุขที่ได้สอนได้ประกาศเรื่องราวของพระเจ้า เราเป็นครู ผมเป็นครู หลายท่านในที่นี้เป็นครู เรามีความสุขที่ได้สั่งสอนนักเรียน และโดยเฉพาะอย่างยิ่งสั่งสอนนักเรียนให้เป็นคนที่เติบโต เป็นคนที่ดี เป็นคนที่อยู่ที่ไหน ที่นั่นก็ต้องดีกว่าเดิม ใช่ไหมครับ เราเป็นครู เราสอนสิ่งที่ดี เราก็มีความสุข เราเป็นพ่อค้าแม่ค้า เรามีความสุขที่ได้ขายของที่ดี มีคุณภาพ ได้บริการคนที่มาซื้อของเราด้วยรอยยิ้ม ไม่ว่าเราจะเป็นอะไรก็ตาม ผมเชื่อว่าทุกท่านมีความสุข และในวันนี้ผมก็เป็นครูที่มีความสุข และในเช้าวันนี้ผมก็เป็นผู้เทศนาที่มีความสุข เพราะว่าตอนที่ผมเตรียมคำเทศนา ผมก็เตรียมด้วยความสุขและด้วยรอยยิ้ม อยากจะแบ่งปันมาแบ่งปันความสุขให้กับทุกท่าน อาหารกลางวันในวันนี้ ถึงแม้ท่านยังไม่ได้เชิญ แต่ผมก็เตรียมมารับประทานอาหารกับทุกท่านด้วยความสุขไปแล้วเรียบร้อย ถึงแม้ว่าผมไม่ได้เตรียมอะไรมาเป็นพิเศษ แต่ผมก็เตรียมความสุขมาให้กับทุกท่าน และผมอยากให้ทุกท่านที่อยู่ที่นี่มีความสุขร่วมกันในวันถวายขอบพระคุณพระเจ้า ในพระเจ้าของพระเจ้าตอนหนึ่งบอกว่ากินผักเป็นอาหารในที่ที่มีความรัก ก็ดีกว่ากินเนื้อวัวอ้วนในที่ที่มีความเกลียดชังอยู่ด้วย ใช่ไหมครับ แต่วันนี้ผมว่าดีกว่านั้นอีก เพราะในวันนี้ดูท่าแล้วกินทั้งผักกินทั้งผลไม้ และอาจจะมีเนื้อมากมายในที่ที่มีความรักในวันขอบพระคุณพระเจ้า ขอบพระคุณพระเจ้ามากมายสำหรับวันขอบพระคุณพระเจ้านี้ที่เราจะได้กินดื่มรื่นเริงในที่ที่มีความรักและขอบพระคุณพระเจ้าไปด้วยกัน นั่นคือคำเทศนาตอนที่หนึ่งของผม คำเทศนาตอนที่สองมาจากสดุดีบทที่หนึ่งข้อที่สองถึงสาม ซึ่งพระวจนะของพระเจ้ากล่าวต่อไปว่า แต่ความปีติยินดีของผู้นั้นอยู่ในพระธรรมของพระเจ้า เขาภาวนาพระธรรมของพระองค์ทั้งกลางวันและกลางคืน เขาเป็นเช่นต้นไม้ที่ปลูกไว้ริมทางน้ำ ซึ่งเกิดผลตามฤดูกาล และใบก็ไม่เหี่ยวแห้ง การทุกอย่างซึ่งเขากระทำก็จำเริญขึ้น หมายถึงว่ายังไงครับ หมายถึงว่าผู้ที่ปิติยินดีในพระธรรมของพระเจ้า ผู้ที่ภาวนาพระธรรมของพระองค์ทั้งกลางวันและกลางคืน พระวจนะของพระเจ้ากล่าวว่า คนที่เป็นเช่นนี้ ภาวนาพระธรรมของพระเจ้า ปิติยินดีอยู่ในพระธรรมของพระเจ้า จ เขาเป็นเช่นต้นไม้ที่ปลูกไว้ริมทางน้ำ ซึ่งเกิดผลตามฤดูกาล และใบก็ไม่เหี่ยวแห้ง การทุกอย่างซึ่งเขากระทำก็จำเริญขึ้น ภาพที่ผมมองจากพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้ คือภาพของต้นไม้ที่อยู่ในสถานที่ที่อุดมสมบูรณ์ ดินดี น้ำดี อากาศดี รากก็ดูดซับน้ำ รากก็ดูดซับดิน รากก็ดูดซับปุ๋ยที่มีความอุดมสมบูรณ์ ใบได้รับอากาศที่ดี ใบได้รับแสงแดดที่ดี เป็นยังไงครับ ต้นไม้ที่ปลูกไว้ริมทางน้ำ เกิดผลตามฤดูกาล ใบก็ไม่เหี่ยวแห้ง พระวจนะของพระเจ้าตอนนี้เปรียบคนที่ปิติยินดีของผู้นั้นที่อยู่ในพระธรรมของพระเจ้า เขาภาวนาพระธรรมของพระองค์ทั้งกลางวันและกลางคืน เวลาที่ทุกท่านอ่านพระวจนะของพระเจ้า ทุกท่านมีความสุขไหมครับ มีความปิติยินดีตอนที่อ่านพระวจนะของพระเจ้า หรือเปล่า เวลาที่ทุกท่านฟังพระธรรมของพระเจ้า ทุกท่านปิติยินดีไหมครับ ฟังแล้วมีรอยยิ้ม อมยิ้ม มีความสุขไปด้วย มาโบสถ์ในทุกๆเช้าวันอาทิตย์ มาโบสถ์ในการนมัสการพระเจ้า ทุกท่านปิติยินดีไหมครับ เช้าวันนี้ทุกท่านปิติยินดีในการที่มานมัสการพระเจ้า ถวายขอบพระคุณพระเจ้าด้วยกันไหมครับ และผมเชื่อว่าทุกท่านก็มีความปิติยินดีเช่นนั้น เพราะว่าผมได้กล่าวไปแล้วว่าเห็นหน้าตาของทุกท่านเปล่งปลั่ง และผมเชื่อว่าหากทุกท่านปิติยินดีในพระธรรมของพระเจ้า ให้พระธรรมของพระเจ้าหล่อเลี้ยงชีวิต หายใจเข้าสรรเสริญพระเจ้า หายใจออกขอบพระคุณพระเจ้า หายใจเข้านมัสการพระเจ้า หายใจออกร้องทูลต่อพระเจ้า หากวันและคืนของท่าน ลมหายใจของท่านสรรเสริญพระเจ้า ขอบพระคุณพระเจ้า นมัสการพระเจ้า ร้องทูลต่อพระเจ้า ท่านเป็นเช่นต้นไม้ที่ปลูกไว้ริมทางน้ำ ซึ่งเกิดผลตามฤดูกาล และใบก็ไม่เหี่ยวแห้ง การทุกอย่างซึ่งท่านกระทำก็จำเริญขึ้น เพราะเป็นเหมือนรากของต้นไม้ที่ดูดซับน้ำและดินจากริมทางน้ำ กิ่งก้านใบลำต้นแข็งแรง สุขภาพดี ไม่หวั่นแม้ยามมีพายุ ชีวิตของเราก็เช่นกัน เมื่อเราติดสนิทกับพระเจ้า หน้าตาของเราก็เปล่งปลั่ง จิตวิญญาณของเราก็เข้มแข็ง จิตใจแข็งแรง สุขภาพกายก็ดีตามไปด้วย ทุกท่านครับ สุขภาพดีเริ่มต้นจากที่ไหนครับ หลายๆครั้งเรามักจะได้ยินคำว่าสุขภาพดีเริ่มต้นจากภายในใช่ไหมครับ ผมได้มีโอกาสไปร่วมในพิธีเปิดการประชุมสมัชชาสภาคริสตจักรปฏิรูปสากลในเดือนที่ผ่านมา เพลงที่คณะนักศึกษาพระคริสตธรรมลาหู แอล ที เอส ได้ร้องสรรเสริญพระเจ้าต้องบอกว่าไพเราะมาก ไพเราะอย่างเหลือเชื่อ ไพเราะจนทำให้สถานที่นมัสการตกตะลึงและอื้ออึงไป ผมเองเป็นคนหนึ่งที่ตอนที่ได้ยินเสียงเพลงนมัสการต้องบอกว่าเป็นเสียงเพลงที่ไพเราะมากๆ อาจจะไม่ได้บ่อยครั้งนักที่เวลาได้ยินเสียงเพลงร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าแล้วได้ยินเสียงเพลงที่ไพเราะมากขนาดนี้ แต่เป็นเสียงเพลงที่ไพเราะจริงๆ เป็นเหมือนชีวิตที่เกิดผล เพลงที่ได้รับฟังจากนักศึกษาพระคริสตธรรมลาหู แอล ที เอส สัมผัสได้ถึงจิตใจที่สรรเสริญพระเจ้า จากหัวใจที่เต็มล้นด้วยความปิติยินดี และผมเชื่อว่าคณะนักศึกษาพระคริสตธรรมลาหู แอล ที เอส นั้น ให้พระธรรมของพระเจ้าหล่อเลี้ยงชีวิต หายใจเข้าสรรเสริญพระเจ้า หายใจออกขอบพระคุณพระเจ้า หายใจเข้านมัสการพระเจ้า หายใจออกร้องเพลงต่อพระเจ้า คนที่ได้รับฟังเสียงเพลงที่ท่านร้องในวันนั้นต้องบอกว่าชีวิตของเขามีความปิติยินดีมากๆจากเสียงร้องที่มาจากภายใน เพราะว่าเสียงร้องที่สรรเสริญพระเจ้านั้นเราสัมผัสได้ถึงความรักของพระเจ้าที่อยู่ในชีวิตของแต่ละท่าน กลับมาที่หิ่งห้อย ในช่วงเวลาที่หิ่งห้อยอยู่ในระยะตัวเต็มวัย เป็นช่วงเวลาที่มันสวยงามที่สุด และถึงแม้ว่าระยะตัวเต็มวัยจะเป็นระยะที่แสนสั้น แต่เมื่อถึงกำหนดที่หิ่งห้อยกลายเป็นตัวเต็มวัย มันก็จะแสนสวยงามเมื่อถึงเวลา ชีวิตของเราก็เช่นเดียวกัน เมื่อฤดูกาลของเรามาถึง เราแต่ละคนก็จะสวยสดงดงามตามฤดูกาลของเรา ในวันที่เหมาะสม ในเวลาที่เหมาะสม บางคนที่อยู่ในที่นี้อาจจะอยู่ในระยะที่เป็นตัวอ่อน หรืออยู่ในวัยทารก หากเปรียบวัยทารกเป็นเหมือนต้นไม้ ก็อาจจะเป็นเมล็ดหรือต้นอ่อนที่ถูกปลูกในถาดเพาะกล้าหรือในกระบะเพาะต้นอ่อน หากเป็นระบบนิเวศที่ได้มาตรฐาน เมล็ดหรือต้นอ่อนเหล่านี้จะถูกควบคุมแสงแดด จะถูกควบคุมอุณหภูมิ เป็นทารกที่อยู่ในการดูแลของพ่อแม่อย่างใกล้ชิด แทบไม่ให้คลาดสายตา พ่อแม่ใส่เสื้อผ้าให้ พ่อแม่ถอดเสื้อผ้าให้ อาบน้ำให้ ป้อนข้าว ป้อนน้ำ อ่านหนังสือนิทานให้ฟังก่อนนอน อธิษฐานให้กับลูก และเด็กส่วนใหญ่ก็นอนในห้องเดียวกับพ่อและแม่ใช่ไหมครับ การเติบโตของทารกนี้อาศัยการเลี้ยงดูอย่างใกล้ชิดจากพ่อและแม่ ความอบอุ่นในช่วงเวลานี้ต้องการการใกล้ชิดสนิทสนม ต้องการความรัก ความอบอุ่น การกอด การเลี้ยงดูที่ใกล้ชิด แล้วเด็กก็จะเกิดมาเติบโตเป็นคนที่ได้รับการเติมเต็มของชีวิต นั่นเป็นระยะตัวอ่อนหรือทารกที่ผมพูดถึงในระยะแรก บางคนในที่นี้อาจจะอยู่ในระยะดักแด้หรือวัยเด็ก หากเปรียบวัยเด็กเป็นต้นไม้ ก็เป็นต้นไม้ที่เริ่มเติบโต แต่ยังต้องได้รับการดูแลในระดับหนึ่ง อาจจะถูกย้ายไปปลูกในกระถางที่ใหญ่ขึ้น แต่ยังคงต้องได้รับการรดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ย กำลังรอวันที่จะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ในอนาคต ส่วนใหญ่ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่เด็กอยู่ในวัยเรียน ช่วงเวลานี้ต้องได้รับการปลูกฝังการสั่งสอนจากพ่อแม่ครูอาจารย์ หากได้รับการบ่มนิสัยที่ดีก็จะเติบโตมาเป็นคนที่มีคุณภาพ เหมือนพระวจนะของพระเจ้าจากสุภาษิตในบทที่ ยี่สิบสอง ข้อที่ หก ที่กล่าวว่า จงฝึกเด็กในทางที่เขาควรจะเดินไป และเมื่อเขาเป็นผู้ใหญ่แล้ว เขาจะไม่พลาดจากทางนั้น จากช่วงเวลาวัยทารกที่พ่อแม่สัมผัสกอดนอนด้วยกัน เริ่มเปลี่ยนเป็นความสัมพันธ์ที่เริ่มจะสอนปลูกฝัง ให้ความห่วงใย ให้ความรักที่อาจจะแตกต่างไปบ้างจากในระยะของทารก ที่อาจจะสวมกอดน้อยลง อาจจะไม่ได้นอนด้วยกันเหมือนตอนเด็กๆ อาจจะไม่ได้กอดและอุ้มตีหลังเบาๆ อาจจะไม่ได้ดูดนมแม่เหมือนในวัยทารกแล้วก็พลอยหลับไป แต่ว่าในระยะของการเป็นเด็กนี้ หากเราฝึกในเด็กในทางที่ดี หรือหากพ่อแม่สอนเขาให้ติดสนิทกับพระเจ้า เมื่อเขาเป็นผู้ใหญ่แล้ว เขาจะไม่พลาดจากทางนั้น ใช่ไหมครับ แต่ว่าคนส่วนใหญ่ในที่นี้อาจจะอยู่ในระยะตัวเต็มวัย หรือเป็นวัยผู้ใหญ่ หากเปรียบเทียบวัยผู้ใหญ่เป็นต้นไม้ ก็เป็นต้นไม้ที่ให้ร่มเงากับผู้คน เกิดดอกออกผล เป็นที่หลบภัยเวลามีฝนตกหรือมีพายุ หากเปรียบคน เป็นผู้ใหญ่ เรารู้จักรับผิดชอบ ด้วยตัวของเราเอง รู้จักผิดชอบชั่วดีด้วยตัวของเราเอง เรารู้ว่าอะไรควรทำ อะไรไม่ควรทำ รู้ว่าสิ่งใดถูก สิ่งใดผิด รู้ว่าสิ่งใดถูกใจ สิ่งใดเป็นสิ่งที่ถูกต้อง และชีวิตของเราเมื่อเป็นวัยผู้ใหญ่ก็อาจจะสามารถเป็นที่พึ่งพิงให้กับคนอื่นๆได้ ต้นไม้ต้นใหญ่นี้ หากเปรียบเป็นฤดูก็เป็นฤดูแห่งผลผลิตที่เกิดดอกออกผลงดงามตามกาลเวลา รากของมันหยั่งลึกลงไปในผืนแผ่นดิน เปรียบดังคนที่เป็นผู้ใหญ่ที่ติดสนิทกับพระเจ้า ยิ่งเราติดสนิทกับพระเจ้ามากเท่าไหร่ เราก็จะเกิดดอกออกผลและมีชีวิตที่เป็นพรให้กับคนที่ได้พบเห็น และให้กับคนที่ได้เจอเจอเราในชุมชนและในสังคมที่เราออกไปกว้างไกลยิ่งขึ้น หากผมมีคำถามที่จะถามทุกท่านในที่นี้ว่าชีวิตของท่านตอนนี้อยู่ในวัยไหน และฤดูกาลที่ท่านปรารถนาสำหรับชีวิตของท่านคือฤดูกาลอะไร ท่านปรารถนาเป็นเช่นต้นไม้ที่ปลูกไว้ริมทางน้ำซึ่งเกิดผลตามฤดูกาลใช่หรือไม่ ใบก็ไม่เหี่ยวแห้ง ใช่หรือไม่ การทุกอย่างซึ่งท่านกระทำก็จำเริญขึ้นใช่หรือไม่ ไม่ยากเลยครับ พระเจ้าของพระเจ้าบอกว่าจงเข้าสนิทอยู่ในเราและเราเข้าสนิทอยู่ในท่าน แขนงจะออกผลเองไม่ได้นอกจากจะติดอยู่กับเถาฉันใด ท่านทั้งหลายก็จะเกิดผลไม่ได้ นอกจากจะเข้าสนิทอยู่ในเราฉันนั้น เราเป็นเถาองุ่น ท่านทั้งหลายเป็นแขนง ผู้ที่เข้าสนิทอยู่ในเราและเราเข้าสนิทอยู่ในเขา ผู้นั้นก็จะเกิดผลมาก เพราะถ้าแยกจากเราแล้ว ท่านจะทำสิ่งใดไม่ได้เลย ให้เราฝึกลมหายใจเข้าออกด้วยกันดีไหมครับ หายใจเข้าสรรเสริญพระเจ้า หายใจออกขอบพระคุณพระเจ้า หายใจเข้านมัสการพระเจ้า หายใจออกร้องทูลต่อพระเจ้า อ่านพระวจนะของพระเจ้าในชีวิตของเรา ขมักเขม้นในการอธิษฐานในชีวิตของเรา ร่วมสามัคร่วมสามัคคีธรรมในทุกๆครั้งที่เรามีโอกาส ประกาศและเป็นพยานถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า แล้วชีวิตของเราจะไม่ใช่มีแต่ความสุขเท่านั้น แต่ชีวิตของเราหากเราหายใจเข้าหายใจออกมีพระเจ้าอยู่เสมอในชีวิต เราจะมีความปีติยินดีในชีวิต เป็นเหมือนต้นไม้ที่ปลูกไว้ริมทางน้ำ เกิดผลตามฤดูกาล และมีชีวิตที่เป็นพรไปยังผู้อื่น ชีวิตที่เกิดผลไม่ใช่เรื่องยากเลยใช่ไหมครับ ง่ายยิ่งกว่าทำไข่เจียวกินเสียอีก หากทุกท่านมีชีวิตที่ติดสนิทกับพระเจ้า ชีวิตของท่านจะเกิดผลอย่างน่าอัศจรรย์ ให้ลมหายใจเข้าออกของเราติดสนิทกับพระเจ้าอยู่เสมอ แล้วชีวิตของท่านจะเกิดผลตามฤดูกาลแน่นอน และมีชีวิตที่เป็นพรไปยังผู้อื่น ขอพระเจ้าได้อวยพรทุกท่าน ขอบพระคุณพระเจ้าด้วยกันนะครับ อาเมน